เว้าบาปลูก
ผู้ใดนี่กิน
บ่แม่นล่ะ
พ่อเอก พ่อเอกกับแม่ฮักนี่แหละ คนละครึ่ง
เอ้า
ไหลรั่วไหลรวง
บ่อยู่ซื่อๆ นี่
แตกไปให้แองจี้เนี่ยมัน
เอาต่อลูก เอาต่อ ลำต่อ เดี๋ยวไปถ่ายช่างก่อน
ลาสาวหมอลำมาแล้วจ้า
อีหล่า ซองลองซ้อมลำค่ะ มาแล้ว มาทีหลังหมู่ เขาถ่ายไปแล้ว เฮ้ย ปะวัน ปะวันไปไส เอ้ย เบิ่งติล่ะ ป้าวัน
บ่ต้องถ่ายหลายแฮงดอก เพิ่นบ่เบิ่งให้หลาย เพิ่นเบิ่งพอสมควร
เบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ
ของคนหนึ่งมานั่งเฝ้าคนนอนอยู่เนาะ
อันนี้คือห่อปูนนะคะ ห่อปูน
ห่อปูนอยู่ไสล่ะ เบิ่งแต่ในคอเรา บ่แม่นปูน
ยิ้มกันนะ
ปูนยังสีเหลืองนั่นแหละ
ไม่ นี่ห่อเสาปูน
อ๋อ ห่อเสาปูน เนี่ยว่าห่อปูน ห่อปูน
หมักปูนบ่
ใช้หมักปูน
หมักหรือบ่ม
หมักปูน บ่มปูนเขาก็บ่มใส่ขี้ดินสิ อันนั้นเขาห่อเสา ไม่ให้แดดมัน โอ้ ไม่ให้ฝนมันฮำ
มันย้านแมงวันตอม เดี๋ยวแมงวันมาขี้ใส่
ห่อเสา เอาพลาสติกห่อนี่คือบ่ให้ฝนมันฮำแม่นบ่
นะครับ
เอาพลาสติกห่อนี่บ่ให้ฝนฮำแม่นบ่
บ่ให้น้ำมันซึมออกครับ
โอ้
ไม่ให้น้ำซึมออกนะคะ รู้คำตอบแล้ว
บ่ให้แมงวันตอมนะนางนี่
โอ้ย รักษาพลังงานของเสาให้มันแน่น
ไม่ให้น้ำซึมออกค่ะ
ตัวปะนาง
ถ้าน้ำซึมออกเดี๋ยวเสามันจะเป็นโกน
นี่คือคำตอบนะคะ คำตอบนะคะ
บอกเพิ่นไป
ช่างตอบแล้ว ช่างตอบให้คำตอบออกมาแล้วว่าไม่ให้น้ำซึมออกจากเสา
เวลาเขาบอกเพิ่นไป
สร้างเพิ่นว่าเว้าเลย นั่นนี่ที่เว้ารายงานไปทั่วที
แบบผิดๆ ไปเพิ่นก็สิเว้าแบบผิดๆ ไป
บอกมือผิดก็บ่ได้
บอกผิดก็บ่ได้
มีงานมื้อนี้มีงานอีหยังจังซี่นะ คันเฮาเว้าปุ๊บ ปะนางก็สิจำไว้ แล้วก็สิไปเว้าในคลิปนะ
อ่ะ แบกไว้
<laughs> แบกไว้
ใส่เอื้อยแบกเหล็กไป
ใจร้าย ใจร้ายมาก
แม่น
บ่ได้ให้ว่าเลย
บัดจะของลง
แบกไว้แล้ววะ อันนี้ก็แบกไว้บ่
อันนี้ก็แบกไป บ่แม่นแบกไว้ได้
เอื้อยเพิ่นค่ะ เอื้อยผู้รับเหมาได้เนี่ย เพิ่นให้เอื้อยเพิ่นแบกไว้นะ
เอานางไปแบกให้เพิ่นแน่
แบกได้อยู่ แต่ว่า อัน ซื้อยาไว้ปัวข่อย ตกมาปีนี้เนาะ บางส่วนขายอัน อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ข่อยมันสิได้บ่เจ้าวะ โซ่ดูจังซี่นะ
ไฮโซ
<laughs> ข่อยมาพิจารณาเจ้าของ
ไอ้พรีเซนเตอร์เยดิโซ่
โซ่ดูนะ สิไปตั๋วเขาบ่ได้เด้
เป้ เอฟซีสิกล้ากินบ่วะติ
เออ สิไปตั๋วเขาบ่ได้เด้ แต่เขาสิต้องถามว่าป้านางไปไหน ป้านางไปไหน
คนสุขภาพแข็งแรงตั๋วเขามาขายอาหารเสริม
เออ
บ่แม่นคนขายอาหารเสริมสิมาโป๊ะมาโซ่อยู่เลย
ฉันไปนั่งคิดนอนคิด 2 วันแล้ว
เขาสิกล้ากิน
ฉันไปนั่ง เอ้ย สิลงดีหรือบ่ดีวะ สิเปิดตัวอันรับอันเป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> มันคือบ่ผ่านแท้
สิเป็นละเป็นพรีเซนเตอร์ไอ้ลดความอ้วนนี่
นี่ป้าวันนะคะ ป้าวัน ป้าวันลดความอ้วนได้ค่ะ เอฟซี
บ่ทันได้ลด กำลังเพิ่มอ้วนอยู่ เพิ่มก่อนจะค่อยลดทีหลัง
กินน้อยๆก็อ้วน ย่างผ่านซื่อก็อ้วน กินข้าวมื้อละสองคำก็อ้วน
มันย่างนำเมียมันบ่ เมียมันสิออกลูก
บ่ เมียมันนอนอยู่ในกรงพุ้น
บ่
หาแต่ผ้าไปปูให้มัน
ลุงเดีย เดียไปหาผ้าขนหนูที่บ้านอยู่ เดียเขาไปในบ้าน เขาไปหาผ้าขนหนูอยู่
สิได้หลานแล้วบ่ฮู้สิได้
ผ้าเศษน่ะที่เฮาบ่ได้ใส่เอาไปกองกองกองไปเลย เอฟซีว่ามันสิขาบไปจัดเองมัน
บ่
แม่นก็บอกว่าเอาไปวางเดี๋ยวมันจัดที่นอน
สิขาบไปปูไปปูไปปูของมันเวลา
นั่นผ้าขาดที่ว่าเสียพ่อลุงนั่น
เดียเขาไปในบ้านไปหาเศษผ้าอยู่
กำลังใจครับพี่น้อง
ไปหาผ้าขนหนูเก่า
คือช่างด่วนนะครับ ลงมือเองครับ
คลอดลูกแล้ว
ลูกน้องเอาไปเฮ็ดงานต่อเลย
พ่อแม่แม่เอฟซีสิได้หลานแล้วเด้อ สิได้จักคนบ่
นี่ไง มาแล้ว
ได้จักคน
ไม่ได้ ไม่ได้
สิให้โชคให้ลาภบ่น้อดีดีเอ้ย
ฮะ
สิมีลูกจักโตน้อ
อะไรอะ ได้อะไรมา
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ลุงเดียเป็นห่วงลูกสาวเพิ่นแรงเดะ
คอยลุ้นกันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้
อุ้งอิงเดินไปหาดีดี้ไงเมื่อกี้ไม่มีใคร
ก็ขอบคุณพ่อแม่
ได้ลูก
บ่
เอออุ้งอิงเดินไปหาลูกดีดี้แล้วไปลูบหัวดีดี้นาเดียกับปะ
บ่
ขอบคุณทุกกำลังใจอย่าลืมกดไลค์
บ่อุ๋งอิ๋งย่างไปใหม่ <laughs> อุ๋งอิ๋งย่างไปใหม่ <laughs> กำลังซ้อมรำอยู่เมื่อกี้ อิหยังขอบคุณเร็วแท้ สองแม่ลูกมาลักถ่ายคลิปก่อนบ้านก่อนทะเฮา ป้านางย่างเงิบๆมาทีหลังค่ะ
ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เรื่อยๆเด้อ
อันนี้คือเตรียม ไม้นี่ ไม้อันนี้นี่ ให้ถามหน่อยเด้อค่ะ ไม้อันนี้เพิ่นเอามาไว้เฮ็ดหยังคะ
ไอ้ขาตุ๊กตาครับ
หาตุ๊กตาครับเดี๋ยวจะประกอบตุ๊กตา
ใส่ตุ๊กตา
ประกอบตุ๊กตาตั้ง
นี่แหละ
ขามันครับบ่ทันได้ประกอบครับ
ไม่ทันได้ประกอบ
อันใดตุ๊กตา
ฮะ ตุ๊กตาสิไปตีค้ำเสา
โอ
แล้ววางแนวเสา
้ ภาษาช่างเอิ้นขาตุ๊กตา
แม่นครับ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้แขนด้วย
ขาตุ๊กตา เพิ่งเคยได้ยิน
ตัวหน่อยบ่ เป็นนี่ละเป็นไรเดี๋ยววะ
ภาษาช่างนะคะ ภาษาช่างค่ะ เขาเรียก ขาตุ๊กตาค่ะ ป้านางเอิ้น เอามาเฮ็ดหนัง <laughs> ป้านางเอิ้นเขาเอามาเฮ็ดนั่งร้าน โอ๊ย ตายแล้ว อย่าว่ากันเด้อค่ะ FC อันใดที่ไม่รู้ก็ขอโทษขออภัยค่ะ สำหรับ FC ที่เป็นช่าง เพิ่นรู้อิหยังก็ อธิบายหรือว่าเม้น บอก FC ให้ป้านางด้วยนะคะ นะครับ บ่แม่นช่างเด้ แต่เพิ่นก็อธิบายให้ฟังล่ะค่ะ น่ารักค่ะ ทีมช่าง เดี๋ยวรอจวด นะคะ เดี๋ยวรอจวด ด้วยกันนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนำค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ดีดีใกล้คลอดแล้ว นะคะ FC กำลังใจทีมหลังบ้านคือบ่ข้ามโฆษณาค่ะ เข้าไปติดตาม Facebook ให้ป้านางด้วยนะคะ เดี๋ยวลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆค่ะ ทีมช่างของเจ๊จำปีเข้ามาตอนบ่ายค่ะ เข้าตอนบ่าย นี่ก็สิเริ่มค่ะ ทำได้ตลอดไม่จำเป็นต้องเข้าเช้า เข้าช่วงไหนก็ได้ค่ะ เพราะหน้างานเพิ่นอยู่ใกล้ๆกัน เพิ่นก็สิแบ่ง ทีมงานมานะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน อีหล่าซ้อมร้องซ้อมรำอยู่ แล้วก็ย่างไปเบิ่งดีดีตลอดค่ะ แวะไปเบิ่งดีดีตลอด น้องอิง เธอจะเป็นคนฮักน้องหมานะคะ รักหมาทุกตัวนะคะ เอ็นดูค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ